วันอังคารวันนี้การงานก้าวหน้านะคะ มีโอกาสเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานที่ดีขึ้น ถ้าใครทำงานประจำมีโอกาสย้ายแผนกนะคะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแผนกเปลี่ยนหน้าที่ถือว่าเปลี่ยนไปทางที่ดีนะคะ มีคนสนับสนุนค่ะ สำหรับใครเป็นเจ้าของกิจการวันนี้ ลูกค้าเนืองแน่น ยอดค้ายอดขายพุ่งกระฉูดทำงานอย่างขยันอึดอดทนนะคะ ลูกค้าเก่าๆจะกลับมานะ สำหรับการเงินดวงการเงินจะดีขึ้นตามตัวนะคะ รายจ่ายรายรับก็ยังเสมอตัวกันอยู่ แต่ก็ถือว่าไปทางที่ดีค่ะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ระวังคนรักเจ็บป่วยไม่สบาย หรือถ้าคนโสดจะมีโอกาสได้พบนะคะ ได้พบได้เจอคนที่มีบุญวาสนาต้องกัน สำหรับคนที่มีคู่แล้ว <coughs> ระวังสุขภาพของคนรักคู่ครอง สำหรับคนที่คบหาดูใจนะคะ ความสัมพันธ์จะชัดเจนขึ้นค่ะ ความรักวันนี้ดีนะคะตำแหน่งความรัก ส่วนการเงิน การเงินก็ดี โชคลาภ โชคลาภนี่ คนใกล้ตัวเป็นสื่อนำโชคหรือเลขเก่านะคะ เลขเก่าให้โชคค่ะ เลขเบิ้ล เลขซ้ำ เลขที่เคยออกไปแล้ว หรือเลขที่คุณเคยชอบค่ะ เจ็ด หก สอง ศูนย์ สุขภาพระวังปอดหลอดลมภูมิแพ้ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ ทำบุญกับโรงพยาบาลจะดีมากหรือบริจาคเสื้อผ้านะคะสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารทำบุญกับผู้ยากไร้ค่ะ หรือถ้าสุขภาพแข็งแรงหน่อยก็บริจาคเลือดได้เลยจ้ะอ่ะวันนี้ขอให้ทำจิตให้เป็นบุญเป็นกุศลดวงชะตาของคุณยังถือว่าราบรื่นค่ะ โชคดีค่ะ